จะพามาเที่ยวผาแต้มโขงเจียมนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ ตรงหน้าผาที่เป็นรูป แกะสลักไม่ใช่แกะสลักรูปเขียนภาพเขียนสีผาแต้มที่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวเชิญติดตามชมด้านล่างค่ะ ผาแต้มเห็นตะวันตกก่อนใครในสยามแล้วบรรยากาศรอบด้านนะคะ เป็นริมโขงฝั่งของประเทศลาวเพื่อนบ้าน ก่อนอื่นที่เราจะลงผาแต้มนะคะ เราควรจะศึกษาเส้นทางเป็นแผนผังเส้นทางเดินชมภาพ เราจะได้รู้ว่าจุดชมวิว เราจะได้ดูกำลังแล้วว่าเราจะสามารถลงไปจุดไหนได้นะคะ ตรงนี้จะเป็น แผนผัง ของผาแต้มว่าเราจุดไหนที่ควรที่จะใช้เวลา แล้วก็ดูประเมินในเรื่องของ เพราะมันต้องลงลงไป ขาลงไม่เท่าไหร่ แต่ตอนขาขึ้นอาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่ไม่ค่อยแข็งแรง ตอนนี้เวลาบ่ายๆนี้ก็ร้อนพอสมควรถึงจะหน้าหนาวแต่ว่าวันนี้รู้สึกจะอากาศร้อน เดินต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นหินปูน ก็เป็นหลุม อุกกาบาตพอสมควร เดินก็ต้องระมัดระวัง เรามาดูพยากรณ์อากาศผาแต้มของวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ศูนย์ห้าจุดหนึ่งเจ็ด นาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา ศูนย์หกจุดสามหนึ่ง นาที อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสาม องศา อันนี้คือเป็นพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะ ที่ผาแต้ม นี่จะเป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวจะพลาดไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังมีป้ายเขียนบอกก็คืออันตรายหน้าผาสูงชันนะคะ ฝั่งด้านตรงข้ามของเราจะเป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่เป็นจุดชมวิวที่สูง ของผาแต้ม